สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมคนเดิมนะครับ คุณต่อคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมา test เป็นการบดปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ เนาะเดี๋ยวมาดูความแข็งกันนะครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูเนาะความแข็งว่ามันจะแข็งแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวนี้ ดูกันก่อนนะครับ นี่นะครับ เม็ดเล็กนะครับ ชิ้นเล็กนะครับ เอาค้อนทุบยังไม่แตกนะครับ ดูเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ต้องชิ้น ค่อนข้างละเอียดนิดหนึ่งเนาะ ก็เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องตีป่นเนาะรุ่น T100 นะครับ สามารถ บดปุ๋ยคอกบดแกลบบด ข้าวโพดได้นะครับ ตัวนี้ด้านในจะเป็น ใบแท่งเหล็กนะครับ ใช้สำหรับในการบดปุ๋ยนะครับ ของแข็งบดได้ทุกอย่างเลยนะครับเนาะ นี่เลยนะครับนี่เรามาเทสกันเลยเนาะ ก็ความละเอียดนะครับจะขึ้นอยู่กับตะแกรงที่เราใช้นะครับ แล้วก็ ส่วน ตัวเครื่องนะครับ สามารถใส่มอเตอร์ได้ตั้งแต่ 1 แรงขึ้นไปนะครับ หรือใส่เป็นเครื่องยนต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำแท่นให้วางเครื่องยนต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งราคาแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ ไปใต้คลิปนะครับนี่เลยนะครับ ดูความละเอียดนะครับ ของปุ๋ยที่บดลงมาเนาะก็เครื่องนี้เนาะเราใช้ในการบดเพื่อที่จะนำไปอัดเม็ดต่อได้นะครับ เครื่องนี้บดให้วัตถุดิบละเอียด แล้วก็นำไปอัดเม็ดต่อเนาะก็ฝากติดตามผลงานของร้านเติมใจการเกษตรนะครับ มีคลิปดีๆมาให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณครับ